โควิด ใช่ไหม ออกจากบ้าน ครั้งที่แล้วออกจากบ้านเราต้องใส่แมสเนาะฝุ่น พี เอ็ม อันนี้โควิดกลับมาอีกแล้วเนาะ ไม่ป่วยอ่ะใครไม่ป่วย ใครไม่ป่วยเลยไม่เคยป่วยเป็นโควิดเลย ช่วงสามปีที่ผ่านมาโอ้สวอบเนาะส่งตัวหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็ยืนยันผลที่ โรงพยาบาลแต่นี้กลับมาแล้วโควิดกลับมาอีกแล้วนะครับ พุ่งเลยแสนกว่าคนนะครับเสียชีวิตประมาณ สี่สิบกว่าคนนะ ตอนนี้นะครับซึ่งวัคซีนเราก็ไม่มีแล้วนะครับไข้ผื่นนะครับ หรือแผลในปากเนี่ยจะค่อยดีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรักษา ถ้ามีแผลส่วนใหญ่ถ้าที่อนามัยก็จะไม่มียาพวกยาชาหรือ ยา ที่นั่นนะครับต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับสุขอนามัยส่วนบุคคลเนาะ หมั่นล้างมือนะครับ แล้วก็ ทานผักผลไม้นะครับ ขึ้น ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวขอฝากเรื่องของ โรคภัยต่างๆนะครับไว้แต่เพียง